สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าชูช่องวิไลให้โชคครับ ครับมื้อนี้ตอนแรกของวันที่ สิบสอง ครับ สิบห้า เอฟ ซี ทุกท่านครับโทรสัมผัสกับเซียนศรีเทพ เมืองเพชรบูรณ์นะครับว่าแนวทางตัวเลขครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เซียนศรีเทพทางเพชรบูรณ์นะครับสิได้ตัวใดฟันตัวใดเน้นให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮา ครับหาคลิปดีๆฝากพี่ตอนน้องครับ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเอามาโทรสัมผัส อ่าสดๆกันครับกับเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อมื้อนี้มาติดตามแนวทางนะคะ สรุปชุดบนค่ะพ่อ
ครับครับผม
ค่ะ ชุดเหล็กล่างเฮาได้ไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ชุดเหล็กล่างได้ไปแล้วเนาะพี่น้องพ่อเพิ่นเน้นให้แล้วนะคะให้เม็ดเดียวแขนแขนคือหนึ่งหกนะคะ ผู้ใดที่ได้ติดตามแนวทางตัวเลขของพ่อเพิ่นนะคะ ในสรุปชุดเหล็กล่างนะคะ เนาะเดี๋ยวจังใดก็สิขึ้นให้เบิ่งอีกคือเก่านะคะ พ่อเป็นจังไดคะพ่อฝันดีบ่คะพ่อ
ว่าฝันกับฝันแน่อยู่แต่ก็บ่เสียความฝันเจ้าของจักเที่ยดอกเพราะฝันบ่ค่อยแม่น
อ๋อฝันบ่ค่อยแม่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้ะ
เอาเป็นเด็กปลายประกายนี่แหละ
เอาเลขปลายปากกาเนาะพ่อเนาะเอาเลขอันคำนวณเฮานี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้ะ สรุปชุดสามโตวบนเฮาจะเหลือประมาณจักหางค่ะพ่อ
เหลืออยู่นี่อยู่หกหาง
จ้าพ่อ
ก็สิฟันนี่ในหางเดียว
จ้าเอาเอาหกหางก่อนเนาะพ่อเนาะเฮาจังฟันเน้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า ค่ะพ่อเอาเลยค่ะ
เอาเลยเลขเด่นสามตัว
ค่ะ
เก้า เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดป่ะคะพ่อ
เอ้ย
ค่ะ
สองแล้วก็สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่งป่ะคะพ่อ
แมน
จ้า
แล้วก็ สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด จ้ะ
วงกลมเก้าสองเจ็ด
วงกลมไปที่เก้าสองเจ็ดค่ะพ่อ
เด่นหางเดียวสองตัวบน
จ้ะ ค่ะพ่อ
สองตัวบน
ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดเนาะค่ะ
แมน
ค่ะสองเจ็ด
แล้วก็ ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
เอาล่างเสริมไปจักหน่อยบ่
ตัวไหนค่ะพ่อล่างพ่อจะเพิ่มล่างบ่ค่ะ
เออมันเป็นหูฝันฝันอยู่ทรงนี่แหละมันสิเขาอยู่กับบนนี่แหละมั้งไปกลับเปลี่ยนอยู่นี่แหละวะ
อ๋อจ้ะพ่อ
เพิ่มเพิ่มไปจัก
ล่างพ่อให้มามีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่
เอออันนั้นมันเป็นเลขสูตรอันนี้มันเป็นเลขฝันเนี่ยที่สิฝากไว้จักสองสามหางเนี่ย
อ๋อพ่อจะฝากเลขความฝันบ่ค่ะ
งาน
เอาจ้ะฝันค่ะพ่อฝัน
ห้าเก้า
ฝันนี่คือหาเก้าเนาะ
ห้าเก้า
จ้ะ
แล้วก็สี่เก้า
หาเก้าสี่เก้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
ค่ะฝันเนาะฝากไปสามหาง
มาไปสามหางแค่นั้น
พ่อ ค่ะแล้วเลขสูตรคำนวณเฮ้านี่เด้พ่อพ่อจะวงที่สองเจ็ดนี่บ่ค่ะ
อืม เอาสองเจ็ดเม็ดเดียวเลย
สองเจ็ดเม็ดเดียวเลยบนเนาะพ่อเนาะ
แมน
ค่ะ แต่ว่าพอฝากเลขฝันไว้สามหางเนาะพ่อเนาะ
แมน
จ้ะ บน เม็ดเดียวคือสองเจ็ดเลยเนาะพ่อ
สองเจ็ดเลย
จ้ะ นี่ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อสิมีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะพ่อ
เอฟซีเพิ่นก็สิ บ่บ่โค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
มันมั่นใจที่สุดแล้วล่ะ
โอ้เฮ็ดคักแล้วแม่นบ่พ่อ
แล้วขอนหัวมาแล้ว
โอ้ขอดคักใส่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เรากัดไปแล้วเก้าสองเจ็ดกับสองเจ็ดนี่แหละ
เก้าสองเจ็ดกับสองเจ็ดคัดคักแล้วเนาะพ่อ
บน แม่น เพราะว่าเลขทั้งเบิดมันจนสิบตัวมันตัดลงมาเหลืออยู่สี่ตัวนึงเหลืออยู่เก้าสองเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
เออมันต้องมาสามตัว
ค่ะพ่อ จังใดก็ต้องมาเนาะพ่อเนาะ
ได้ก็ต้องมา
จ้ะ มั่นใจกว่าทุกงวดหรือว่าทอเก่าค่ะพ่องวดนี้พ่อ
งวดนี้ว่ามันมั่นใจกว่าทุกงวดที่ผ่านมาอยู่
โอ้มั่นใจกว่าทุกงวดเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อบัดนี้หนูขอทวนในเด้อพ่อเด้อ
เออ
ค่ะ ชุดสามตัวบนมีเก้าสองเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งสองเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
จ้ะชุดสองตัวบนมีสองเจ็ดห้าเก้าสี่เก้าแล้วก็สี่หนึ่งเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะเลขความฝันพ่อฝากมามีหาเก้าสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสองเนาะพ่อ
แม่น
จ้ะตัวที่พ่อวงเน้นก็คือเก้าสองเจ็ดนะคะ
ครับหางเดียวนะ
ค่ะสองตัวก็คือพ่อฟันไปที่สองเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ เลขล่างเขาก็ยังเน้นเป็นตัวเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
เป็นตัวเก่าอยู่
ฟันหนึ่งหกคือเก่าเนาะพ่อ
หกหกหนึ่งนี่แหละ
จ้ะหนึ่งหกหกหนึ่งให้กลับนำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะ อ่ะถึงว่างวดนี้ถือว่ามั่นใจกว่าทุกงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้า ค่ะจังใดคันมีเพิ่มเติมจังใดกะจังใกล้โค้งสุดท้ายเฮาสิย้ำเน้นอีกอยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้
จ้าย่างห่างกับประมาณวันที่สิบห้าเนาะพ่อเนาะช่วงแลงๆจังซี้เนาะพ่อ ย้ำความมั่นใจให้เอฟ
ครับ
ซี อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้า เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณพ่อนะคะเซียนสีเทพเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้แฟนคลับทางช่องให้ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
จ้า เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากคุณพ่อเซียนสีเทพมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะค่ะชุดบนนะคะ คุณพ่อกับฟันให้หางเดียวนะคะ คือเก้าสองเจ็ดนะคะแล้วก็ชุดสองตัวก็คือสองเจ็ดนะคะแล้วก็เลขล่างนะคะพ่อก็ยังฟันเน้นเป็นตัวเก่านะคะก็คือหนึ่งหกนะคะเนาะค่ะจังใดฉบับก็จะขึ้นตัวเลขแนวทางให้นะคะเนาะเพื่อความชัดเจนนะคะ ให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ คุณพ่อวิไลให้โชคนะคะฉบับพารวยนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเด้อค่ะ พี่น้องคะนะคะเนาะจะได้มีกำลังแรงใจนะคะ หาแนวทางนะคะ ดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะเอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้มาพบเจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อให้พี่น้องสุขหมานสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ